ไปไปนะไป
สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ ไม่มีแดดเลยวันนี้ฟ้าครึ้มๆ ป้าเบนมาอาบน้ำก่อนลูก จะไปไหน อากาศเย็นไม่อยากอาบน้ำ <laughs> ค่ะ วันนี้สับปะรดเราก็มาแล้วนะคะ มาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาน้องแบงค์และก็พี่เบนซ์นะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากนะคะ คุณพี่กรุณานะคะ คุณพี่อรุณี แล้วก็คุณพี่สมนตพรนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ คุณพี่รัชนีนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาต้นสับปะรด ในรอบนี้นะคะ
มาเบนมาขอบคุณพี่ก่อนเลยเบนแล้ว มาอยู่ใกล้ๆแล้วขอบคุณครับพี่เบน
อ่ะพี่เบนซ์ขอบคุณค่าก่อนลูก
ขอบคุณค่ะที่สวยสูงก่อน
ขอบคุณค่ะ
ค่ายัง
ไหน ไหนขอบคุณค่ายังไงไหน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าที่สวยย่อลง
ขอบคุณคะ
สวยๆขอ่บคุณค่าที่สวย ย่อลงสวยย่อลงสวยย่อก่อน
<laughs>
ขอบคุณค่าสวยๆขอบคุณค่า
ขอบคุณนะคะ
โอ้
ขอบคุณแม่แม่พี่พี่ทุกๆท่านเลยนะคะ
มาแบงค์เลยจ้ะ
สับปะรดรอบนี้ก็ต้นสวยอยู่นะคะ ต้นเล็กดี ไม่ค่อยสดเท่าไหร่แต่ว่าแบบแบบนี้กินดีนะคะ
มีลูกมาด้วยนะครับ เอาลูกไปให้ผู้บ่าวแบงค์ก่อน
ให้ป้าเบ้นหน่อยอันนึง <laughs> ป้าเบ้นไปหากินเอาไหมลูก ไปเก็บเอาเลยในกองนั่น เออ หาเอาเลย หาลูกนะคะ หาลูกสับปะรด นี่ได้แล้วลูกลูกหนึ่ง
โอ้ย
เอาแบงค์
ขอบคุณครับพี่สวย
ขอบคุณครับยังแบงค์
ครับก่อนสวยย่อลง
ขอบคุณครับแม่แม่กันลูก
ขอบคุณครับสวย
ขอบคุณครับ
ครับ สวยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีก่อน
ครับ
ครับ อร่อยไหม
วันนี้แบงค์เฝ้าบ้านอีกแล้ว
หืม อร่อยไหมลูก กินดีๆนะ เดี๋ยวติดฟันอีก <laughs> ชอบชอบกินมูมามนะคะ แบงค์ บางทีนี่ ไอ้เง่าสับปะรดก็ไปติดอยู่ที่ฟันนะคะ ต้องได้แคะออกให้นะคะ รีบนะคะ รีบกิน อ่า หน้าลายอยู่เลยนะคะ ยังยังล้างไม่ออก <laughs> อร่อยไหมลูก ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการ ทำงานใดๆอยู่นะคะ ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ มั่งมีศรีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่านค่ะ โอ้ อย่า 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 อย่ารีบแบงค์อย่ารีบ ค่อยๆกินลูก ไม่มีใครแย่งหรอก อ่ะ บ๊ายบายแม่แม่ก่อนเร็ว บ๊ายบายแม่แม่ก่อนเร็ว
ลุงบนมันแบงค์ บ๊ายบายยัง บ๊ายบายแม่ก่อนเร็วบ๊ายบายแม่ก่อนเร็ว จะเจอกันที่บ้านนะจุงบน จุงบนบ๊ายบายยัง แม่งโอ้
<laughs>
เฉยเลย
กินอย่างเดียว <laughs>
อ่ะบอกเป็นยังกินอยากกิน